สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเกี่ยวขึ้นแต่เกี่ยวข้าวตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวพี่น้อง
เนาะ
แซ่บๆ เนี่ยมาเด้อ
เมนูเฮาก็หลายพี่น้อง สุดที่รักก็มี
อ่อมหมากหอย แกงหน่อไม้ อ่อมหนู ปิ้งปลาทู
หลายอย่าง
หลายอย่าง
แจ่วบองจากประเทศไทย
เฮ้ย ตกลงมึงสิลุกหรือมึงสิยังเฮ้ย
คาดการณ์ว่ามื้อนี้เนี่ยเที่ยงพี่น้องสิได้ขึ้น
แม่น
เฮ้ย แกงหน่อไม้กูต้ม
เอามาพี่ แกงใหม่นะจอย ถ้ามึงบ่กินนะ เอ้า บ่ กะปูคือมาอยู่อันพี่
เนี่ย ผักกาด ปูหนาวนะ ผักกาดพี่น้อง
บรรยากาศก็ดีพี่น้องกลางทุ่งนา
เฮ้ย เอามันแล้วได้เฮ้ยมื้อนี้
อาหารคือ
แล้วบ่
แต่แซ่บ
มันสิแล้วอยู่บ่
แถวนี้มีโอกาสอยู่เขาว่า
เออ คันแถวนี้มีโอกาสอยู่ดอก
มีโอกาสจริงนะ ข่อยน่ะมีแต่โอกาสแต่นั้นนี้
โอ้ย มันแถวนี้มันก็แล้วตอนเช้าแล้วนี่นะ
แม่น
เจ้าหน่อยก็มัดข้าว
ยังสองไฮ่
เที่ยงจังมัดก็ได้ดอกข้าว
ใกล้ๆ เที่ยง
มันจังแห้ง มันก็บ่ได้หลายได้ เมื่อวานนี้ก็พวกเฮาเกี่ยว สิมัดเบิดตั้งแต่มื้อค่ำน่ะบ่ หรือแต่ตอนเช้า
มัดแต่ตอนเช้านะ
มัดแต่ตอนเช้าบ่หลายดอกเนาะบ่าว
ครับ ขึ้นมาบางเทิงนี่มันก็ขอบๆ นี่
ห้าหกเจ็ดคน
โตยามมื้อแลงมันยัง
สาวจอยก็มัดไว้ซำเพิบๆๆ แป๊บเดียว
ผักคาพี่น้อง
มัดตากไว้ ไว้สิสวยๆ จักหน่อยพุ้นแหละ สิสวยๆ จักหน่อยอยากมัด
ประมาณ 11 โมงบ่
ประมาณ 11 โมง เฮาก็มัดชั่วโมงหนึ่งเนาะ
เที่ยงขึ้น
สาวจอยน่ะมัดทีละสามมัด
แม่น
ทั้งตีนทั้งมือ
โก้ย
เว้ย อย่าไปใกล้ๆ กันนะเฮ้ย
คือเรียกสองว่ะ
โอ้ย สิย่านแดดติ
บายบาย
อันนี้ก็คือนางเอกของเฮา
จะได้มาไผเนี่ย
ไม่ได้มา
ล้างอันก้นมันโปยบ่เฮ้ย สังเกตมึงดู มันโปยหักปัก
มันมาเถิกอันนี้ สบายดีพี่น้อง มาเถิกเฮ้ย อันนี้นะ มาแม่มันบ่ได้ลงมา
เอาเที่ยงเนาะ
มาแม่มันบ่ได้ลง มันเข้าเที่ยง
นี่เกี่ยวกับแม่เนาะ
เฮ้ย จอยด่าเธอ
มึงด่ากูเจียว
นี่เกี่ยวกับเจ้าแล้ว
อีหยังก็
เอามาเธอ
มาเธอนั่นแหละ
เอาลูกพี่น้อง
มาแล้ว มาเถอะเฮ้ย
มาแม่โอ้ย
อันนี้มาผู้ใดอันนี้นะกะ มันเป็นอีหยังนี่นะ อีหยังไปกัดมันสาวจอยนี่
วันนี้ก็มาบ่ได้แล้วมันกัดกัน
กัน ว่าคบกันเป็นทางวันญาติ ผม
<coughs> ญาติผู้สาวกันบ่
ชาวกัน ว่าหาโซ่ยิ่งคนเดียว พูดเลย
มันคือบ่สอนมาแน่เอ้ากูนี่สู้ว่ะแน่นี่ เอ้ากูนี่ว่ะแน่นี่
อาก้อย
แล้ว กินของแรกก็คือไปเตรียมเมนูอีกตอนเที่ยง ปลาบ่ได้เห็นได้บัดเดี๋ยวเนาะ
เฮาสิหาเมนูนั้นได้บัดนี้ตอนเที่ยงปลาบ่ได้ ลงหนองอีกคือเก่า
ว่าสิเอาปลามาต้มเนาะ ต้มสดน้ำเนาะ บ่ได้จ้อย จะได้เด้ ลุง นั่งยังเดี๋ยวนี้ ไปแม่
<laughs> ไปเร็วลูกไปเร็ว
กินข้าวแล้วก็ต้องให้นั่งให้มันย่อนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หนังท้องหนังตามันก็เริ่มย่อนเลย แล้วพี่น้องเฮาก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ไปต่อเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวสิ นั่นนะพี่น้องนะหลังจากที่เฮากินข้าวแล้วเกี่ยวข้าวต่อพี่น้อง ยาวต่อ
พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ข้าวเฮากับ
เจ้าพี่น้องเอ้ย
ทีมงานก็มากมายพี่น้อง ม่วนพี่น้องม่วน มื้อนี้บรรยากาศกระแดดกับลมผสมกัน
ตอนบ่ายบ่แน่พี่น้อง
ตอนบ่ายนี่โอ้ย
อาจจะมีฝน
ใครแต่ว่าเฮาก็มีต้นไม้หลายอยู่พี่น้อง
แม่น ที่เมื่อวานเนี่ยตอนเช้ามีแต่แดดกับลม ตอนบ่ายมีฝนมาแกมพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่เนาะ รอบบ่าย บ่าย 2มา
เอาก็รอบบ่ายก็ทีนี้คือกัน
นี่ไม่ใช่เกี่ยวกับคอ
ใกล้ใกล้บ่
อันนี้คือหญ้า
บ่ ไหนค่ะ
โอ้ ข้าวเฮาก็
เจด้ามา เจด้ามา
บ่ให้เว้าเลยพี่น้องเขา
รู้ลูกชายตัวชิ้นนี้ว่าทางนี้ไปทางไหน
ใช่แต่มันหลายคน
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวพี่น้อง
หญ้าแบบนี้
เกี่ยวหญ้าพี่น้อง
เกี่ยวทั้งข้าวทั้งหญ้า
มันแม่ติครับ ไม่ขับไปนอนหญ้า
ตอนนี้กำลังจอดหน้าจอดตาเข้าไป ยับซ้ายยับขวา
บ่อนเกรงใจก็ว่าได้เนาะ
บ่อนเกรงใจ
เกี่ยวไปนำ เอาหญ้าออกนำ
กินไปน้ำเกี่ยวไปน้ำ
เดี๋ยวน้ำกอหญ้าไปน้ำ คะแนนจะกอมือกันพี่น้อง
อย่าเฮ็ดได้เนาะ
เดี๋ยวเดียวอย่ากอมือพี่น้อง
บ่ให้เฮ็ดได้บ่กอมือกันนี่ คาดว่าบ่ทันแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
ฝากกัน
พูดพี่น้อง ผู้ก็ยัง แต่ว่าหัวเกี่ยวเมื่อวานนี่พูนพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมัดอีกพี่น้อง โดย
ลงมาหาข่อยโลด
เดี๋ยวมันสิตำกัน สิได้เกี่ยวเทื่อเดียว
โอ้ ไก่เข้ามานี่ ระวังเด้อพี่น้องเด้
ใต้น้ำเลยเนี่ย
ใต้น้ำแล้วเรียบร้อย
โอ้ย เรียบร้อยแล้ว
ขาดใต้น้ำเลย
เช้า
เช้าบ่
แม่นบ่
ข้าวเดียวหมด
อ่ะ ก้อย ข้าวเดียวหมด
ข้าวยังได้ข้าวเดียวหมด ข้าวเดียวหมด
มื้อนี้ก็สิลดลงกว่าเก่าแน่พี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาก็ได้มื้ออื่น
นึกว่าฝนลด ฝนลดเนาะ
ลดไปเรื่อยๆ บ่
บ้านนี่เป็น 20 มื้อนี่จะฮอดหรือบ่นี่ บ่ฮอดดอก
เดี๋ยวมันน่าจะไม่มีเลย
บ่ฮอดดอกมื้อนี้ 2 4 6 8 มื้อนี้ประมาณ 10 ปลายๆ
ปลายวะ
15 16 ได้
คืนยันเหลือแต่ปลายมันอยู่
สงสัย
บ่แม่นมันสิออก 16 ซะละบ่มื้อนี้เนาะ วันที่ 1 อีก
เหลือแต่เจ้าของนา
ใส่เหลือแต่เจ้าของนา มื้อนี้นาเก่าหายไป นาใหม่มาทดแทนพี่น้องเอ้ย
หลายเติบบ่
หลายเติบนาใหม่ก็ได้เนาะ นาเก่าเฮาก็หายไปหลายเติบคือกัน
นาเก่าก็น้องๆ ก็ผู้เข้าโรงเรียนแน่ เกี่ยวข้าวเจ้าของแน่
ผู้โรงเรียนแล้วเนาะ
เกี่ยวข้าวแน่
เกี่ยวข้าวเจ้าของแน่เนาะ
โรงเรียนหลาย
มีผู้ใหม่มาทดแทนมา
มื้อนี้วันจันทร์เนาะ
ก็แห่งสิหายหลาย
ให้พี่ให้น้องโชคหมานแล้วพี่น้อง บ่าวไซก็อยากหมานคือกันนั่นแหละ แต่บ่ได้ซื้อ มันออก 16 บ่เขาเจ้าว่า นี่ ต่อเลยพี่น้อง ต่อเลย ข้าวนี่งามขนาดพี่น้อง
เอ้า ท่านจ้อยนะ พี่จ้อยน้องว่าขี้ข้า
พร้อมหน้าพร้อมตาก็เลยแบบเฮาประสานกันแล้วนะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี ลุงใส่หมวก
น้องมอดนี่แบบ เราแบบว่าใส่ฮอดหมวกก่อนนะ เราบ่ฮ้อนเราอะ
ทั้งกาย จะมาใส่หมวกเพื่อว่าซั่น
เราทน
เอาลงยังไงบัดนี้
ลงก็ได้ นี่ก็ได้ นั่นก็ได้ แล้วแต่ถนัด
เจ้า
ยังบ่แล้วพี่น้อง
โอ้ ข้าวนี่
หลายพี่น้องเอ้ย
ข้าวนี่งามขนาดเนาะ
งามงาม ใครจะข้าวงาม
แม่นนี่นะ
ข้าวงาม หญ้าก็งามนำกันพี่น้องเอ้ย
สองอย่าง
สองอย่างเลย
ทั้งข้าวทั้งหญ้า
ผู้บ่าว
อ่ะ ก้อย
ดำนากับดำนาแบบมีความเครียด
ดำนามีความเครียดมาโดนได้กินยังอยากกินมาบาด
ครับ จอดโมโหยังไงเลย
ใส่แต่ลมมัน
ลมแฮงขนาดใด แบบเบิ่งแน่ใบไม้ก็พี่น้องสังเกตโลด ต้นกระเดาก็พู้น
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ใครแต่มันลมเนาะ วานนี่อยากสงัดแน่พี่น้อง
เมื่อวานนี้บ่มีลมอีหลีเนาะ เฮาเกี่ยวอยู่ลุ่มนะ ป๊าดโธ่ ฮ้อนอีหลี เฮาเกี่ยวอยู่ลุ่มนะ
แม่นแล้ว
อันนี้สงสัยเป็นของเฮาได้เนาะ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว จ่งไว้ให้สองไอ้น้องบ่ได้พี่น้อง
อ่ะ โก้ย
เพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวกัน
จ่งไว้ให้สองไอ้น้องเพิ่น
ข้าวนี่ ป๊าดพี่น้อง ข้าวงามเลยพี่น้อง มุมสวยขนาดพี่น้อง ทีมงานก็หลายอยู่พี่น้อง สอง สี่ หก แปด 10 10 กว่าพี่น้อง ยังบ่หลาย นี่พี่น้อง นั่นก็จะเป็นสาวจอย ประชันกันเลยพี่น้อง พรข้าวเนาะ ติดๆ กันโลดนะพี่น้อง งามอีหลีพี่น้อง คันได้แบบนี้กูให้นะ เอาโก้ย เอาโก้ยโลด เหลือเล่าพี่น้อง เอาโก้ยอีหลี คันได้แบบนี้นะ แบบสุดๆ เลยนะ แต่ทางบ้านเฮาน่ะก็แล้วสิหลายเลยเนาะ ทางบ้านบ่าวไซ แต่ทางนี้เขาเจ้าก็ยังหลายพี่น้อง ยังเป็นไฮ่เป็นนาอยู่ทางนี้ นั่นนะพี่น้อง นี่ก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องเนาะ จะได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลยพี่น้อง
แม่นๆๆ ผักนี้ของ
จะได้ปิดกันเลยพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ
โอเค